ขนมครกใบเตยสูตรโบราณ คิดสูตรเมื่อวานโบราณไว้ก่อน ขนมครกใบเตย เน้นหวานน้อย อร่อยมาก ปลอดสารกันบูด พร้อมชูป้ายนะคะ คิดสูตรเมื่อวานโบราณไว้ก่อน ดึงดูดใจลูกค้า ขายแบบวันต่อวัน ไม่ส่งข้ามจังหวัดนะคะ เจ้าแรกของจังหวัดตรัง รายได้หลักหมื่นต่อเดือน นายภีม ศรีเมฆารัตน์ อายุ สามสิบสาม ปี เอาใจคุณแม่ที่ชอบกินขนมครก เมื่อเรียนจบปริญญาตรีจากกรุงเทพนะคะ จึงกลับบ้านเกิดที่จังหวัดตรัง และได้คิดสูตรขนมครกใหม่ขึ้นมา โดยศึกษาจาก YouTube นะคะ แล้วนำมาผสมผสาน ลองผิดลองถูกอยู่นานหลายเดือนนะคะ กว่าจะได้มาเป็นขนมครกใบเตย หรือขนมครกสิงคโปร์เจ้าแรกเจ้าเดียวในจังหวัดตรัง สำหรับการทำดังกล่าวนะคะ ใช้ใบเตยสดใหม่ และทำกันแบบวันต่อวัน ซึ่งไม่ใช้สารกันบูดหรือสารปรุงแต่งใดๆเลยนะคะ เน้นหวานน้อย แป้งนุ่มฟู เหนียวหนึบ แต่อร่อยนาน ไม่เปลี่ยน ตอบโจทย์กลุ่มคนรักสุขภาพนะคะ ทราบว่าทำขายตามงานต่างๆมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ จากที่ผ่านมานะคะ ผลตอบรับดีเกินคาด มีลูกค้าแวะมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้หลักหมื่นต่อเดือน และส่งขายออนไลน์เฉพาะในจังหวัดตรังนะคะ เพราะต้องการให้ลูกค้าได้กินขนมครกที่สดใหม่จากเตาทุกวัน สำหรับส่วนผสมของขนมครกนะคะ หลักๆคือแป้งมัน ผสมกับแป้งถั่วเขียว น้ำตาล น้ำใบเตยสด และไข่ไก่นะคะ จะขายในราคากล่องละ สามสิบห้า บาท ในหนึ่งกล่องนะคะ จะมีขนมครก เก้า ชิ้น หรือ สาม กล่อง หนึ่งร้อย บาท หากใครสนใจนะคะ สามารถตามไปกินได้ที่ร้าน ที่ถนนวิเศษกุล ซอยง่า ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรังนะคะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หก สาม หก สี่ สอง สี่ นะคะ
โอ้ยไปตีในนี้ครับได้ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไม่ใส่แว่นนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องใส่แว่นนะครับ
ครับก็คือไอเดียเนี่ยตอนมหาลัยไปเรียนที่กรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็ได้ไปกินที่สยามซึ่งแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบกิน ขนมไทยมากซึ่งอันนี้ก็หนึ่งในนั้นที่แม่ชอบทีนี้ผมก็กินตามแม่ก็ชอบเหมือนกันทีนี้พอจบปริญญาตรีปุ๊บก็กลับมาที่ที่ที่ตรังแล้วมาทำงานที่ตรังทีนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยที่ที่ตรังเนี่ย อะไรขนมอะไรที่ยังไม่ค่อยมีแล้วก็นึกได้ว่าที่สยามเนี่ยเราชอบกินอันนี้ทีนี้เราก็ลองมาทำดูโดยหาสูตรจาก YouTube เนี่ยนะครับแล้วก็ลองผิดลองถูกปรับสูตรปรับอะไรไปเอาหลายๆคลิปมารวมกันตัดนู่นตัดนี่ไปหลายๆปัจจัยนะครับแล้วก็ลองไปให้แม่ชิมแล้วก็ให้เพื่อนชิมดูแล้วก็ทดลองจริงโดยการออกบูธเลยแต่ว่ากระแสตอบรับที่ได้มาก็คือผู้คนหลายๆคนก็บอกอร่อยเราก็เลยเออลองยึดสูตรนี้แหละแล้วก็มาลองขายจริงดูกลายเป็นว่าผลตอบรับเนี่ยดีมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราลดน้ำตาลลงลดหวานลงเพื่อให้ตอบโจทย์กับ สายสุขภาพขณะนี้ก็คือว่าทุกคนทานหวานน้อยลงแต่ก็ยังคงความอร่อยเหมือนเดิมอยู่และทำให้ทานได้มากขึ้นหมายถึงว่าในปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็ไม่ไม่เลี่ยนไม่แสบคอไม่ต้องทานรู้สึกว่าทานชิ้นสองชิ้นแล้วต้องทานน้ำเปล่าตามมาเลยอย่างเงี้ยครับ
เปิดขายมานานหรือยังคะแล้วก็ราคาขายเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ถ้าขนมครกใบเตยเนี่ยก็ประมาณหนึ่งปีแล้วครับแล้วก็หนึ่งกล่องเนี่ยสามสิบห้าบาทนะครับมีเก้าชิ้นสามกล่องร้อยครับผม
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ผลตอบรับก็ดีมากครับเวลาออกบูธเนี่ย ขนมครกใบเตยจะออกดีที่สุดนะครับ
สร้างรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวขนมก็เป็นหลักหมื่นต่อเดือนครับ
ส่วนขนมที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะขนมใส่ไข่
จะเป็น
ฉ่ำๆ
จะเป็นขนมไข่ขนมไข่ไส้เนยอันนี้นะครับเป็นของเป็นสูตรแบบสงขลานะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนชอบและตัวเองก็ชอบด้วยเป็นไส้เนยเค็มๆหวานๆนะครับทีนี้เนี่ยด้วยว่าที่กระแสที่กรุงเทพมันมาแรงมากก็คืออีกเจ้าที่เป็นโลโก้สีแดงๆนะครับเป็นคนสงขลาไปเปิดทีนี้เนี่ยในตรังเราก็มาดูอีกคอนเซปต์เดิมแบบขนมครกใบเตยเลยก็คือยังไม่มีอีก เราก็เลยลองผิดลองถูกกับ YouTube อีกแล้วก็ลองไปลองมาให้เพื่อนชิมชิมเองให้แม่ชิมอะไรพวกนี้ครับกลายแล้วก็ออกบูธจริงเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาที่งานตรังยุทธจักรความอร่อยนะครับกลายเป็นว่ากระแสตอบรับก็ดีอีกซึ่งก็ทานได้เรื่อยๆไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมากจนเกินไปนะครับทานเล่นได้แล้วก็กลายเป็นว่าก็ขายดีแล้วก็ราคาขายเนี่ยกล่องหนึ่งห้าสิบห้าบาทสองกล่องร้อยหนึ่งกล่องมีสิบห้าชิ้นนะครับ
ก็คือมีเจ้าเดียวในจังหวัดตรัง
ตอนนี้เท่าที่ survey ดูสำรวจตลาดดูตอนนี้เลยเป็นเจ้าเดียวในตรังที่เป็นขนมไข่ไส้เนยนะครับไม่ได้เป็นขนมไข่แบบแห้งๆฝืดๆคอที่เป็นอีกแบบนึงไม่ได้ว่าไม่อร่อยนะครับแต่เป็นคนละแบบกัน